เฮ็ดไปเฮ็ดมาลูกต้องออกกันอีแม่พ่อชง ที่แรกพ่อชงเล่นๆซื่อๆเด้ชงเล่นๆตอนไล่กลุ่มปิดชงไปชงมาลูกยังได้ไปมักเขาอีหลีวะนี่แม่
ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนเอากันนี่มันห้ามบ่ได้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ที่สำคัญนี่ความมีแฮงมันบ่เคยปราณีผู้ใดอยู่แล้ว อันพ่อครับ
ครับ
อันก็สิได้กันอีหลีช่วงแรกปีแรกนี่จูนกันคนที่ปรึกษาเนี่ยก็คือพอเป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษา แต่มาสุดท้ายแล้ว คันผมหูว่ามันดีปานนี้ผมเอาแต่โดนแล้วแม่พ่อ เพราะว่าการมีเมียแล้วมันดีปานนี้นี่เอาแต่โดนแล้ว
เอ้ยอันเอาเต้โดนกันสิพ่อได้แอนอีกอ่ะ
เออแมนอยู่
ปรึกษาได้ถือคนจะดอกอีพอแล้วเมียหลาย
พ่อบาปพี่พ่อคอยแท้
โอ้ผู้เดียว
มึงต้องเมื่อบ้านน้องกูเรื่องมัน